สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนวันนี้ครับเป็นมื้อวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวยุนน้ำคอกเนาะครับเนาะ มีงัวอยู่สองตัวแล้วครับเนาะ งัวสาวกับงัวนุ่มหน่อยครับผม งัวนุ่มหน่อยแฟนเพจแฟนคลับเดี๋ยวไปคุณหรือว่า อยากได้เขาคอกเนาะครับเนาะ เสียวไปคุณหรือว่าเสียวไปเป็นคุ้ม พอพันคุ้มฝูงก็ได้กันนะครับเนาะนี่สีแดงเข้มดีอยู่ เฮ็ดแนวใดก็ได้ครับซื้อไปแล้วแล้วแต่ผู้ซื้อไปเนาะครับสิเฮ็ด เป็นงัวบดๆดีครับผม ลึงคอลึงท้องไหล หนาเป็นหนา ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนดีอยู่ครับผม ถึกนี่เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ เปิดไว้เศร้าหกเนาะครับเนาะ สองหมื่นหกพัน นี่ครับเถิกนี่แหละครับสองหมื่นหกพัน ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวแดงๆเข้มๆ เอาไว้ ไปเห็ดพอพันธุ์คุ้มฝูง ได้การอยู่เลยครับนี่ ไข่เพิ่นก็ตรงดีเนาะครับเนาะไข่ดำ ไข่ดำดี นี่ครับ ประเภทสีสีนี่ไม่ต้องห่วงครับผม ความแดงบายตัวได้เนาะครับเนาะ มีแม่สาวอีกแม่หนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับแม่สาวแม่นี่ ยังไม่ทันผสมนะครับเนาะ เมื่อสาวแม่นี่ ความใหญ่ความยาวความสูงนี่ ใหญ่ยาวสูงเขาเยอะนะครับร้อยสี่สิบห้า มีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ แต่ว่ายังพอทันผสมนะครับเนาะ ยังเป็นงัวสาวบ่ทันผ่านการผสมมาเนาะครับเนาะ แข้งขาคอเขาใหญ่ใหญ่เป็นใหญ่นะครับ มันใหญ่ธรรมดาครับงัวแม่นี่ นี่ด้านนะครับเปิดไว้เมื่อไหร่ได้ครับเด้อ เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันครับนี่สามหมื่นเก้าพันเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับเด้อ อยู่คอกคือกันเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ เมื่อก็อยู่คอกนี่แหละครับ นี่ครับแม่หนึ่งเอ้ยแม่หนึ่งคนว่าเราผู้หนึ่ง ไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งอีกแม่หนึ่งรับประกันท้องนะครับเด้อไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ นี่ครับ แม่ขนาดครับใหญ่ยาวสูงนะครับเด้อแม่นี่ ความใหญ่ความยาวความสูงนี่สุดยอดครับผม มาเบิ่งตัว แม่ที่รับประกันแล้วเนาะครับเนาะรับประกันท้องครับผม พ่อพันธุ์ ก็ตามบ้านเนาะครับเนาะออกบามันคือกันนะครับ แม่นี่รับประกันท้องนะครับเด้อ รับประกันมันเนาะครับเนาะ ความสูงร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ดครับผม ความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นงัวหนาๆออกสไตล์บามัน ไทยกลางเขาไปหาไง ในด้านราคาก็ทองยังสี่ก็ เปิดไปสามหมื่นหกพันนะครับเด้อ แม่นี่เนาะครับเนาะ เมื่อสาวแม่นี่ ค่าทกค่าทอนหางมกหางดอกรับประกันรับประกันทองให้พร้อมครับนี่ ทองครับพอพันคุ้มฝูงเออเอพอพันตามบ้านเนาะครับเนาะคุ้มฝูงกันมา ดูนะครับหนังคอหนังทองมันย่นย่อนดี คลิปใบหูดำคอเข้าดำ ได้ได้กับงอบดบดนะครับเนาะบดบดเต็มเต็มครับง้อแม่นี่ ขึ้นมากอยากได้หมอไปทั้งหมดก็ได้นะครับเด้อหมอไปทั้งหมดนี่ลดให้พิเศษพิเศษเลยครับ เอาละครับคลิปนี้ก็จะไว้กับงัวสาว แม่นี่นะครับเนาะ รับประกันท้องให้ค่าโทษค่าถอนทุกตัวนะครับเด้อ หางหมวกหางดอกรับประกันให้ทั้งสามตัวครับผม เอาละครับคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม